ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านปะแต โรงเรียนบ้านปะแตเป็นโรงเรียนขนาดกลางตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสอง หมู่ หก ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สอง ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีเนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน โรงเรียนบ้านปะแต มีอาคารเรียนสามหลัง มีลานกีฬาอเนกประสงค์ มีโรงอาหาร และอาคารประกอบ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านปะแต มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน คือหมู่ สาม และหมู่ หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีครูบุคลากรจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน บริหารงานโดยนายพรชัยมณีรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะแต
โรงเรียนบ้านปะแตเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับชุมชนนะครับ และก็ในช่วงเย็นเนี่ย ชุมชนได้เข้ามาใช้สถานที่เป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็โรงเรียนได้บริการในส่วนนี้ โดยให้ชุมชนผู้นำคณะกรรมการสถานศึกษา ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการบริหารจัดการด้วยตนเอง บ้านปะแตได้มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ กระบวนการ Active Learning นะครับ ซึ่งเป็นงานวิชาการที่โรงเรียนดำเนินการนะครับ ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในโลกปัจจุบันนะครับ
เรียนบ้านปะแตเป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน มีการจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และจัดการศึกษาหลักสูตรสามัญควบคู่กับหลักสูตรอิสลามศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก สำหรับการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านปะแต ใช้กระบวนการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning เพื่อเสริมสร้างทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม มีการใช้เทคโนโลยี และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างชิ้นงาน และสามารถนำไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตในสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดเรียนการสอนด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านปะแต ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมการฝึกอาชีพและทักษะในการดำเนินชีวิต เน้นความรู้คู่คุณธรรม นำปรัชญาสู่การพัฒนาชีวิต โดยการลงมือปฏิบัติจริง โดยให้นักเรียนฝึกเพาะเห็ด การเลี้ยงปลาดุก ปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นต้น โดยใช้รูปแบบการเกษตรผสมผสานและชีววิถีให้มีผลผลิตที่ปลอดภัยและหลากหลาย หมุนเวียนกันอย่างต่อเนื่อง ให้นักเรียนได้รับประทาน ซึ่งถือว่าเป็นการให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ และสามารถนำประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป จัดการเรียนการสอนหลักสูตรอิสลามแบบเข้ม รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์และความต้องการของชุมชน ซึ่งบริบทพื้นที่โรงเรียนบ้านปะแตเป็นชุมชนมุสลิม มีนักเรียนนับถือศาสนาอิสลาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านปะแตได้จัดหลักสูตรอิสลามแบบเข้ม ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการจัดการศึกษาด้านอิสลามให้กับผู้เรียนควบคู่กับไปพร้อมกับวิชาสามัญในโรงเรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่เน้นการเชื่อมโยงความรู้กับกระบวนการ ทักษะการปฏิบัติ การค้นคว้า และการแก้ปัญหาที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีการทำกิจกรรมและการลงมือปฏิบัติจริงที่หลากหลายเหมาะสมกับระดับชั้น
กิจกรรมทั้งหมดนะครับของโรงเรียนคุณภาพจะ ตอบสนองจุดเน้น แปดข้อ นะครับของโรงเรียนคุณภาพครับ